และความรัก boots เช่นถุงเท้าของ เวโตมอน คือมันก็กลายเป็นที่มีชื่อเสียงครั้งเดียวรองเท้าเหล่านี้ชอบดังกล่าวข้างต้นเช่นเดียวกับถุงเท้าพอดีและเหมาะสำหรับการเดินเท้าส้นเท้าในการออกแบบเช่นนักเขียนจะได้รับ ตลกมากของความสามารถ มัตสึโกะยังเป็นรองเท้ามันได้รับการยกย่องเป็นของแข็ง
ทุกวันที่ในช่วงต้นและยานิยมล่าสุดในประเทศญี่ปุ่นกล่าว ฉันจะยังคงที่จะส่งมอบข้อมูลที่น่าสนใจ กดปุ่มกรุณาสมัครสมาชิก